พอเราเข้าเกมครั้งแรกนะครับ ให้เลือกวิธีล็อกอินก่อน ผมจะแนะนำทางขวาเนาะ เราจะลองเล่นก่อนนะครับ กดติ๊กถูกตรงนี้ 2 แล้วก็เลือกเพศนะว่าเราจะเล่นเป็นตัวผู้หญิงหรือว่าตัวผู้ชาย เลือกรูปทรงใบหน้านะครับ แล้วก็สีผิว อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ เลือกทรงผม แล้วก็เลือกสีผม อันนี้ก็จะเป็นเสื้อนะครับ สีขาวกับสีดำ ตรงนี้จะเป็นกางเกง อันนี้จะเป็นรองเท้านะครับ รองเท้าแตะ ตั้งชื่อ แล้วก็เลือกรูปโปรไฟล์นะครับ ตรงนี้เขาจะสอนเราเล่นเนาะ กดตามเขาไปนะครับ ตอนนี้เกมก็จบการฝึกสอนแล้วเนาะ ให้เรามาที่ขีด3ขีดนะครับ มุมบนซ้ายก่อน แล้วก็ setting นะครับ เมนูรองสุดท้าย ปรับภาพสูงสุดได้เป็น Ultra เนาะ ถ้าใครที่มือถือแรงๆนะครับ frame rate 60 ลองเล่นก่อนเนาะ ปรับสุดแล้วลองเล่นก่อน ถ้ามันกระตุกนะครับ มันกระตุกมันแหลกนะครับ เราก็ปรับลดลงมา เป็น High นะครับ เป็น Medium หรือว่าเป็น Low เลยก็ได้ อันนี้ผมอัดหน้าจอไปด้วยเนาะ เอา High ก็พอ ระบบเกมนี้จะเป็น Open World นะครับ คือเราสามารถโดนผู้เล่นอื่นฆ่าได้นะ ถ้าเราอยู่นอก safe zone นะครับ วิธีการเล่นเบื้องต้นของเกมนี้หลักๆจะเป็นการทำงานนะครับ ให้เราแตะที่มือถือด้านบนนะครับ แล้วมาที่เมนูที่ 2 โหมดอาชีพ งานตอนนี้จะมีทั้งหมด 2 งานนะครับ ก็คือขนส่ง ยกของแล้วก็ส่งพิซซ่า ขับรถนะครับ แท็กซี่แล้วก็รถยก รถลากนะครับ ส่วนตรงนี้ ตรงที่เป็นโจรเนี่ยยังไม่เปิดนะครับ เราจะต้องรออัปเดตก่อน เหมือนกับอันนี้นะครับ เนี่ย3ดาวไปเราจะต้องรออัปเดตนะครับ เกมยังไม่เปิดนะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปส่งของกันก่อน ตัวเกมสามารถพิมพ์แชทได้นะครับ แล้วก็คุยไมค์ได้นะเสียงในเกมอาจจะเบาไว้นิดนึงเนาะ ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ดิ ตรงนี้ เรามารับงานตรงนี้นะครับ ตรงสีฟ้า แล้วก็มันจะมีของให้เรารับเนี่ยอยู่3จุดนะครับ ยืนไปแล้วก็ยกมานะครับ วางไว้ในโกดัง ตรงนี้ได้250ถ้าขี้เกียจทำแล้วเรามาตรงสีแดงนะครับ แล้วก็กดจบอันนี้ไป ตรงส่งพิซซ่าเนี่ยเราจะต้องมีดาวนะครับ 1,375 ก่อนนะ ตอนนี้เรามี 125 นะครับ ก็คือทำงานไปก่อน ยกของยกลังไปก่อนนะครับ จนกว่ามันจะปลดล็อก 2 ดาวได้นะครับ เห็นไหมข้างล่างมันจะมีกระเป๋าสีน้ำเงินนะครับ แล้วมี 3 ดาว ตรงนั้นแหละเราต้องเก็บสะสมเนาะ เหมือนกับแท็กซี่นะครับ อันนี้เป็นรถลากต้องใช้ 2,200 ไปจะไปขับรถเล่นกับเพื่อนก็ได้ ไปนั่งรถเล่นกับเพื่อนก็ได้นะครับ มีการยิงกันละ อันนี้เราอยู่นอก safe zone นะครับ
ไปด้วยได้ไหม
แท็กซี่เกมนี้จะแรงนิดนึง ใครขี้เกียจวิ่งไปเองก็ เรียกรถมานะครับ ใครที่หาเงินได้แล้วเนี่ย เราก็สามารถไปที่ช็อปนะครับ กดที่แผนที่เนาะ ไปที่รถเข็นนะครับ มีเราซื้อเยอะเลย อันนี้ก็จะเป็นรถต่างๆภายในเกม นี่ก็จะเป็นพวกปืนนะครับ นี่ก็เป็นพวกเสื้อผ้าเนี่ย เสื้อกางเกงรองเท้า ชุดแฟร์นะครับ นี่จะเป็นท่าทาง แล้วก็นี้จะเป็น skin นะครับ ตัวละครของเรา ตัวเกมมีภารกิจให้เราทำนะครับ เป็น quest รายวัน เพื่อ up level เนาะ นี้จะเป็นระบบแก๊ง ก็เหมือนกับกิลด์นะครับ เหมือนกับ clan นั่นแหละ เนี่ยเราสามารถเข้าไปร่วมกิลด์ได้นะครับ ร่วมแก๊งได้ ก็ดูว่าเพื่อนเราอยู่แก๊งไหนเนาะ หรือว่าเข้าแก๊งคนไทยก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการ add เพื่อนนะครับ ข้างบนจะมี ID อยู่ มุมบนขวานะครับ 6697638D นะครับ เนี่ยเราก็มาเอา ID เพื่อนมาใส่ตรงนี้ แล้วก็กดค้นหากด add กันนะครับ ตัวเกมเนี่ยสามารถเข้าไปขับรถของคนอื่นได้นะ ถ้าเราอยากล็อกรถนะครับ ให้เราแตะที่มือถือ จากนั้น มาเมนูล่างสุดนะครับ ข้างบนหัวกะโหลก เลือกตรงนี้เป็นเฉพาะเรานะครับ Only me เนาะ เมนูที่ 3 นะครับ ตอนแรกมันจะเป็น all ก็คือทุกคนเนี่ยจะสามารถขับได้นะครับ เมนูที่ 2 ก็เฉพาะเพื่อนนะครับ ที่จะขับรถเราได้ เมนูที่ 3 คือเฉพาะเรานะครับ แล้วก็เมนูที่ 4 เนี่ย เตะทุกคนออกจากรถนะครับ เพราะฉะนั้น ตั้งเป็นเมนูที่ 3 ไว้ก่อนเนาะสำหรับใครที่เพิ่งเล่นนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ